ที่จังหวัดยโสธรค่ะ ชาวจังหวัดยโสธรเพิ่นกะแห่ไปบริจาคโลหิตกันหลายเลยทีเดียวค่ะ และก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนไปบริจาคโลหิตกัน เพราะว่าบริจาคเทื่อหนึ่งเนี่ยนะคะ สามารถที่จะซอยเหลือชีวิตได้ถึงสามคนกันเลยทีเดียวค่ะ โดยจังหวัดยโสธรร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธรอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะ ทางโรงพยาบาลยโสธรและก็หน่วยงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธรได้จัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตดวงตาและก็อวัยวะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการซอยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่กำลังรอการซอยเหลืออยู่ที่โรงพยาบาลระหว่างเวลา แปดโมงไปจนฮอดเที่ยง ซึ่งก็มีประชาชนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและก็มีจิตอันเป็นกุศล ทุกคนก็มาบริจาคกันอย่างคึกคัก ซึ่งก็มีทั้งผู้ที่มาบริจาคเป็นเทื่อแรก และก็คนที่มาบริจาคเป็นประจำเมื่อมีโอกาส ซึ่งในงานนี้ทางนายชาญชัยสอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยนายสมชัยบูรณะปลัดจังหวัดยโสธรและก็นายวิเชียรสุดาทิพย์นายอำเภอเมืองยโสธรก็ได้เดินทางไปเยี่ยมและก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ที่ปฏิบัติงาน และก็กล่าวขอบคุณผู้ที่มาบริจาคโลหิต ดวงตาและก็อวัยวะในเทื่อนี้ที่ได้เสียสละสิ่งสำคัญในร่างกาย เพื่อที่จะต่อลมหายใจให้กับเพื่อนมนุษย์ที่กำลังเจ็บป่วยนั่นเองค่ะ โดยนางรุ่งนภาโคตรสมบัติเพิ่นเป็นชาวบ้านแว้งตำบลน้ำคำใหญ่อำเภอเมืองยโสธรเป็นหนึ่งในผู้บริจาคในเทื่อนี้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นรู้สึกดีใจ และก็มีความภาคภูมิใจทุกครั้งที่ได้มาบริจาคเลือดสำหรับการช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งก็เฮ็ดมาตั้งแต่อายุยี่สิบสองปีแล้วนะคะก็มองว่าเป็นการเฮ็ดบุญใหญ่ให้กับเจ้าของเอง และก็บริจาคโลหิตหนึ่ง หนึ่งครั้งนะคะ สามารถที่จะซอยผู้ป่วยได้อย่างน้อยสามชีวิต นั่นก็หมายถึงเฮาได้ซอยชีวิตอีกหลายคน ทั้งเพิ่นเองค่ะก็เป็นคนป่วยที่เฮ็ดให้มีสุขภาพแข็งแรงขึ้นมาได้ ญาติและก็ผู้ป่วยก็ได้ให้กำลังใจในการที่จะใช้ชีวิตต่อไป โดยจะพยายามบริจาคให้ได้ตามระยะเวลาที่คุณหมอเคยแนะนำเอาไว้ นั่นก็คือประมาณ สามถึงสี่ เดือนก็ถึงจะได้มาบริจาคเทื่อนึงนะคะก็เฮ็ดให้การบริจาคในเทื่อนี้เป็นครั้งที่หกสิบแล้ว ก็อยากจะเชิญชวนคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมาบริจาคกันหลายๆแน่นะคะ จะได้มีเลือดสำรองไว้ซอยเหลือผู้ป่วยหลายๆ ที่สำคัญก็คือพอบริจาคเลือดแล้ว ร่างกายก็จะสร้างเม็ดเลือดใหม่ขึ้นมาหมุนเวียน ก็เฮ็ดให้เฮามีสุขภาพที่ดีขึ้น แข็งแรง บ่เจ็บบ่ป่วย ซึ่งถ้าในมื้อนี้มาบริจาคบ่ได้ก็บ่สามารถที่จะไปบริจาคที่โรงพยาบาล อ่า เขาเอิ้นว่าคือถ้าผู้ใดที่บ่มีโอกาสมามื้อนี้ก็สามารถที่จะมาบริจาคที่โรงพยาบาลได้ทั่วทั่วไปเลยนะคะ
ครับ แม่